มาสวัสดีครับอยู่ผมใน Gamer Zero นะครับ วันนี้ ก็ มีแขกรับเชิญอยู่หนึ่งท่าน ไหนพูดสิ
ชื่อเจลครับ
เสียงเขาอาจจะเบาหน่อยนะผมเขาอยู่ใกล้ผม แล้วก็ผมไม่มีรู้วิธีอัด นี่ก็อยู่กันใน map โลกของขวดแก้วนะครับรับ อย่างแรกคือตัดไม้ไอ้แกไปตัดต้นโน้นโน่น ปรับนิดนึงนะ ตอนนี้มันเลื่อนเร็วเกินอ่ะ ตัดละ จริงเตียงมันไม่มีให้หรอก ผมขี้โกงเอาเตียงมาวางไว้
ไอ้น้อย
เนี่ยก็ตัดไม้จากใบหญ้าจากต้นไม้เนี่ย ตัดใบไม้ต้นไม้เนี่ยมันจะได้ต้นไม้มา แล้วก็มาปลูก
ได้
ได้แล้วหนึ่ง แล้วสองเลยอ่ะ
ได้หนึ่ง
วันนี้ก็ไม่มีแล้วมาก ผมมาอัดแค่อัดไม่เกิน15 นาทีได้ ตอนนี้ก็เด็กแล้วผมก็จะรีบนอน
สาม
สองกันเอง แล้วก็มาปลูกไว้แก้ว ปลูกตรงนี้หนึ่ง หาที่ปลูกก่อน
หนึ่งสอง
อย่าปลูกใกล้จบดีปลูกไม่ขึ้น เดี๋ยวขุดเตียงขุดนี่ทิ้ง
ที่กาไป
ไม่ต้องขุดขุดเอง อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี่ก็วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้แหละ ตรงนี้เกลทำกล่องคราฟเกลเองแล้วกัน เดี๋ยวทำกล่องเกลเองแล้วกัน
ไม่หมด
ไม้ก็หมดเนี่ย ว่าจะทำไปขุดข้างล่าง ขุดลงไป
ตัว มองไม่เห็น
เราจะขุดลงไปข้างพื้น
โอ้
ไม่รู้สึกมันไม่ค่อยแหลกเลย คนดูอาจจะแหลกก็ได้นะครับ ฐานแล้วก็เอา เดี๋ยวพวกสปอร์แล้วมันเกิด ขึ้นก่อนขึ้นก่อนจ้ะ เฮ้ย
โอ๊คเรากดที่นอนแล้วก่อนเดี๋ยวเราตายเราไม่เกิด
ไม่ยังไม่ชัดอ่ะเอายังไม่มืด ได้มืดก่อน
ก็อยากตาย
มา ต้องมาตรงนี้หนึ่งเพื่อให้ความสว่าง ตรงนี้สอง อย่าตัดออกหมดแล้วกันล่ะ ต้องกระบองเพชรตัดออกไปเลย ก็ลงไปต่อ ถ้ามืดแล้วบอกโอ๊กไม่ต้องหรอกโอ๊กเห็นบุกโลมันมืดตอนไหน ขุดขุดขุดแล้วก็ขุดขุดขุดโอ้ย เบื่อการขุดเนี่ย
ดอกไม้
อย่ามาแย่งดิเกล
อยากได้เห็น
บอกทำให้เองไงโว้ย
โอ้แล้วต้นหนึ่ง ต้นที่เกลปลูกด้วย
ต้นไม้มันเอ้ยเพลท ดำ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 ไอ้เกลเจอเพชรไหมเกล ดำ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  มันถามมันเยอะจังจงเบยนะ มันเล่นเอาที่ขุดผมจะพังนะเนี่ย พัง โป๊ะนานถูก ทำได้ขุดไม้ทำไม อย่าไปขุด มันจะทำให้ขุดหินนี่เอาได้ขุดไม้มาอีก ตับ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  What the fuck say ทั้งหมดแล้วเราก็นอนเลย ผมก็เคยเล่นแบบนี้มาครั้งหนึ่งแหละ เอ้ยสองอัน
เอามาแย่งเหล็ก
แย่งแล้ว เหล็กเยอะดีจังเลย
มาแย่ง
ไอ้เกล
เหล็กเกล
ไปนอนไป
เหล็ก
เดี๋ยวก็มาแบ่งให้เกลเอง
จบจะแตก
ไปนอนก่อนจะได้เซฟได้ มานอน ตรงนี้มัน มืดไปหน่อย ขุดตรงนี้ทำไม มานอน ไม้ขาดแคลนละ นอนเลยมา นอนสินอนละ
โตแล้วหนึ่งต้น
ต้นของโอ๊ค
โอ๊คลงไปไม่เจอแล้วอ้าวเกล
เอาวางอื่นดิ วางไม่ทัน เอาโอ้ยกระจกเกือบแตก ขุด diamond จบแล้วขุด diamond เสร็จแล้วก็จบคลิปเลยนะ เพราะเวลาลง YouTube มันลงได้แค่15 นาทีครับ ผมก็เลยก็ อัดไม่เกิน15 นาที ได้มาไม่หนึ่งต้น
เจอไดมอนด์สอง
ออกจากขุดขุดให้ได้ ขุดให้ได้ ขุดแล้วจบคลิปเลย
มันเจอตรงไหนวะ
มาเอาเหล็ก
ไดมอนด์คนละสองอันจะเจอสองอัน เข้าใจไหม
ได้ขุดแล้วขุดแล้วก็จบคลิปเลย ขี้เกียจอัดเยอะ
แต่มันก็จบไป
เอา
อะไร
เนี่ยไอ้นี่ชอบทำแตก
ใครทำแตก
เกล
เกลว่าเกือบทำ
มาเกลขุดไดมอนด์เสร็จแล้วมาจบคลิปกันดีกว่า ไม่อยากอัดมาก เดี๋ยวมันไอ้นั่นลง YouTube ไม่ได้ มา
ห้ามมายิงไดมอนด์กัน
เอาไปแล้ว
ที่ขุดเหล็กเกลมีไหม ที่ขุดเหล็ก
อะไร
มีแต่แกน
เยอะ
เอามาหนึ่ง
เอาไปทำอะไร
เกลจะเอาไดมอนด์เกล
เอาไปแล้ว
เอ้า
มาจบคลิปดีกว่า เกียดอัดมาก ผมจะจบตรงนี้เลย เอาละครับท่านผู้ชม แต่วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เบรกก่อน ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า ใน part ที่2นะครับ